แล้วก็โผล่ขึ้นมา <laughs> โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม adifficultgameaboutclimbing ไรสักอย่าง about about อะไรสักอย่าง โอเค เอ่อจำความกันได้หรือเปล่า ครั้งที่แล้วนั้นเรานั้นอยู่ในโอ่งที่เอ่อค่อนข้างจะคับแคบไปหน่อย มาวันนี้นั้น ใช่ เราออกมาจากโอ่งนั้นแล้วยังไงล่ะ แต่ว่าวิบากกรรมครั้งนี้มันก็ยังไม่จบหรอกนะ เพราะเราต้อง <laughs> ปีนขึ้นไปยังไงล่ะให้ตายเถอะ เออ เออ เอาราวละว่าแต่ทำไมขาเราแบบ ขาใช้ไม่ได้เหรอ อ๋อ อาจจะอยู่แบบในท่อ เออ ใน ในโอ่งนานนะ ก็แบบ เออ เป็นปาริโอไปแล้วอันนี้ <laughs> โอ้ อันนี้ อันนี้อะไร ฮึบ ทำทำไม <laughs> ทำทำไม เอาราวราวหนทางน่าจะอีกยาวไกลเลยนะ เออ การบังคับผมว่าง่ายกว่า Getting Over It นะ เออ อันนี้คนเดียวกันไหมเนี่ย อ่า หัวใสๆแบบนี้นะ น่าจะเดียวกันนะผมว่า <laughs> หัวใสๆแบบนี้ เออ ที่เราคุ้นเคย มาเกมนี้แหละ ฉันจะต้องเล่นให้จบ ให้ได้ ทางนี้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะใช่แหละ เออ ไปเลย ฮึบ เออ แสบนิ้ว ฮึบ อ่า ถึงอยู่อะละไปเรื่อยๆ สวย อย่างที่ โอ้ let's do that อย่าลื่น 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 อึ๊บ อ่า ฮึบ ฮึบ อย่านะ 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 อย่า อย่าหล่นเลยเชียวนะ โอเค เอ้ย เสียวว่าเฮ้ย มันง่ายเกินไปป่ะ แบบไม่มีหล่นอะไรเลยเนี่ย เนาะ ให้เปิน ให้เปินไปอย่างป้า เฮ้ย เออ เออ มันบอกว่าน่าจะต้องให้ลงไปทางนี้นะ เหวี่ยงตัวเหรอ ให้เกาะป้ายเลยแล้วกัน ฮึบ ฮึบ สวิง โก โอ้ยมึงเอ้ยเกือบไปแล้วเวียงอีกแล้วเหรออืมแล้วป้าย ไม่น่าจะใช่ที่ดีเออน่าจะได้ ฮึบเฮ้ยอย่าหลุดอย่าหลุด เฮ้ยหลุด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 เอ๊บ ประมาณนี้ฮึบ ฮึบ เออมึงเอ้ยกลับจุดเริ่มต้นเฮ้ยมันง่ายเกินไปเพราะแบบไม่มีหล่นอะไรเลยเนี่ยมันเอาแล้วสินะ มันเอาแล้วสินะเฮ้ยตายสิ มันเล่นฉันแล้วซึ่ง มันทำให้ฉันนั้น หัวร้อนไม่ได้หรอกสบายสบาย เรามีประสบการณ์แล้ว มันจะมีอะไรร้อนกว่าอันนั้นอีกเหรอ
ไปแบบโป โป โป ปอ เลิก
เอออ่า เออ สุดอย่างยอดอย่างกับเป็นเท้าบอกเลยว่าจบอันนี้ไป ใช้มือเดินแทนเท้าได้เลยฮึบ ฮึบ ในจังหวะ หนี โอเคต้องไกลๆหน่อย ตรงนี้น่าจะได้นะ ฮึบเอา ได้ละเออตรงนี้เหรอ นี้น่าจะอ่าถึงโอเค โอ้ยมึงเอ๋ยถ้าหล่นลงไปนี่เริ่มต้นอย่างเดียวเลยนะ อย่านะ ฮึบ ฮึบ โอ้มือมันปริ่มปริมมาก มือมันปริ่มปริมโอเค เกือบไปแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ มันจะไม่หักเกาะให้มั่น ใช่ แล้วก็ไปจดทะเบียนถมรถเลย อะไรอ่ะคนละมั่นกันแล้วแม่ตรงนี้ ระวัง แบบว่า เออเสียงก๊อปแป้น โอเคชึบ เอาอย่างเรื่อง ฮึบ อันนี้ต่อแล้วไปทางไหนต่ออ่ะเดี๋ยวนะ โอ้ลงตรงนี้ได้เลยโอเค ไม่ตายซิผมสัมผัสได้ว่าถ้าลงไปตรงเนี้ย มันจะกลับไปยังจุดเริ่มต้นฉะนั้นอย่านะมึงเอ๋ย ขอร้องเอ๋อ อ่าแล้วก็ อันนี้เหรอเออพุ่มนี้ พุ่มไม้นี่เหนียวโคตรบอกเลย จับทุกระดับประทับใจตั้งแต่นี้ไปไหนอะ ท่อนซุงเหรอ ไม่ถึงอะ เออไม่ถึงถ้าปล่อยตัวนี่ ผมว่าน่าจะหล่นอะ ลบพุ่มแดงอันนั้น ปึ๊บ เฮ้ยไม่ถึงแต่เกือบนะ เฮ้ยถึงอยู่ ปึ๊บ อ่า โหพุ่มแดงนี้เอง แหละมาจุดจุดนี้แล้ว น้ำตกขอข้าวเหนียวด้วยได้ไหมขอข้าวเหนียวด้วยได้ไหม ฮึบเฮ้ย อุ้ยมือเกือบหลุดแล้วไหมล่ะเอ้ยมึง อ่าฮะ เฮ้อ โอเค อ่าเฉียบอย่างคม คมอย่างเฉียบจับดีๆจับเนี่ยเออต้องเดี๋ยวจับให้ จับให้มั่นอ่าแบบนั้น ก็น่าจะต้องไปอันนู้นนะผมว่า ถึงไหม ฮึบอ่าถึงอยู่ เพียงโคตร ชึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงเอ๋ยเกือบไปแล้วดีนะมือกลาวให้ตายสิ เสียวสลังว่าเอาแหละมาถึงจุดจุดนี้ก็ ขอให้ทุกคนนั้น วอร์มมือให้ดี ให้เรียบร้อย ไปกันต่อ go let's go now เออ ต้อง ไป แบบ นี้ แหละ เออ ที ละ คำเออไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง go โอเค is come back is here bro จับหนึ่ง จับสอง จับสามอุ้ย จับสี่อุ้ย มาอย่างโคตรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาถึงตรงนี้จับห้าโอ้โห กูทำไปได้ไงอะ ไปเร็วอย่างโคตร เออเอาละเว้ยเอาละวะ แล้วก็เออ อย่านะมึงเอ้ยเออโอเค คุยกันรู้เรื่องหน่อย ผมน่าจะต้องมาอันนี้ อันบนไม่น่าจะใช่ผมว่าน่าจะต้องมาอันล่าง ฮึบเดี๋ยวต้อง ต้องไปปลายหน่อย ฮึบ ไม่ได้ ฮึบ ไม่ถึง อ่าแบบนี้ แกว่งและจับไม่ได้ จับไม่ถึง นิดเดียว น่าจะต้องไปปลายหน่อยฮึบอ่า ในที่อย่างสุด แกะขึ้นมา เกาะเข้าไป หยิบเข้ามา เออ แบบนั้น แบบนี้ ขึ้นไปอันนั้นอ่ะตรงนี้น่าจะใกล้สุดนะผมว่า ฮึบ เฮ้ยมึงเอ้ยเก็บไปแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมึง ตั้งหลักดีๆเออว่ะไปกันต่อ อย่าริอาจโอ้ย มือใครน่ะ นั่นคือมือของ เทพใช่ไหม ช่วยพาฉันบิน โอเคขนาดขนาดเทพมึงยัง <laughs> หัวทิ่มมาอยู่ตรงนี้เลยไม่ตายเถอะน่าจะพาขึ้นไปไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจับพุ่มโอเค จับพุ่มเอาไว้โอเคจับ พวกนี้ โอเค อันนี้ไอไหล ฮึบ อุ้ยอุ้ย checkpoint อีกหนึ่งจุด มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เออสวบว่ายเข้าไป เฮ้ยเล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 ย อ่า เอาละมึงเอ๋ย เหวี่ยงตัวอีกแล้วเหรอหนึ่ง ฮึบ สวย หัวอย่างทีมไปปลายไปปลายหนึ่ง ขาชี้ฟ้าอย่างนั้นแล้วจะเอามือจับยังไง โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ่าหนึ่ง เฮ้ย มันนิดเดียวมันนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ ฮึบ โอ้โหไม่ได้นะ แปลกๆแล้วว่าตรงนี้เออเมื่อกี้เราลองประมาณหนึ่งครั้งนะหนึ่ง สองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแขนหลุดแขนหลุดเอามาเอามาไม่นับไม่นับ หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้ไม่ได้เอ๊ะ ต้องกี่ทีกันนะ สามเหรอหนึ่ง สอง สาม หูเอา เมื่อกี้มันได้แล้วไม่ใช่เหรอ อะไรอ่ะเฮ้ยแต่มัน คืบหน้ามันคืบหน้าโอเคหนึ่ง สอง สาม สวยมึงเอ๋ยสอง สามโอ้ย ไอไอความใกล้เคียงเมื่อกี้หายไปไหนเฮ้ย โอ้ กินน้ำไปหลายอึกแล้วเนี่ย กินน้ำไปหลายอึกแล้วไม่ไม่ เราจะยังหัวร้อนกับมันไม่ได้นี่มันแค่ เริ่มต้นเอง เกาะตรงนั้นสวย หนึ่ง ไม่ได้ อ่ะ มันต้องทำยังไงช่วยด้วย หนึ่ง สอง สาม อุ้ยโอ้แบบนี้แบบนี้ โอเคเริ่มเริ่มเริ่มแบบจับทางได้นิดนึงสาม เออทำไมไม่จับสองมือแล้ว ฮึบหนึ่ง สอง ทีนี้ละมึงเอ้ยไม่ได้ ได้กี่โมงเนี่ยฮะจะได้กี่โมง จังหวะนี้มึงเอ๋ยยายายา ก็มึงได้แล้วไม่ใช่หนู นี่เออ ทำไม มือถึงไหม โอ้โหมันไม่ถึงอะดิ มือเอื้อมไม่ถึง เกินที่จะไขว่คว้าไปนิดนึงฮึบ ฮึบ ฮึบ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เออ ได้แล้วเว้ยมันได้แล้วเว้ย โอ้โหเอ้ยมีการหนึ่งเหรออันเดียวไม่พอตายเถอะชีวิต หนึ่ง สอง สาม <laughs> โอ้ยอันแรกก็จะตายอยู่แล้วอ่ะ มีทำไมต้องสองสามอันมึงเอ้ยหนึ่ง สอง สาม ไม่ถึงอ่ะแหมมันขึ้นไปยังไงวะตอนแรกหนึ่ง สอง สอง เอ้ยกูได้ละเว้ยกูได้ละวะ เดี๋ยวมาเหลือตรงนี้อ่ะ มึงเอ๋ย Hello bro ฉันจะอยู่อยู่ตรงนี้จริงๆหรอวะ ให้ตายเถอะหนึ่ง สอง ชีวิตคนเรา ไม่จะล้มลุกคลุกคลาน มากแค่ไหน คนเราก็จะต้อง ข้ามโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คนเราก็จะต้องข้าม มัน ไป ให้จนได้ อืม ซึ่ง ชีวิตอะ มันไม่ได้มีแค่ การ มา เกาะนี่หรอกนะ ให้ตายเถอะ ถ้าหากการเกาะนี่ มันยากแล้ว มันยากจริงๆนะ ช่วยด้วยติดอยู่ตรงนี้มาครึ่งชั่วโมงแล้วบอกทีว่าจะต้องสวง สวงสวิงเมาส์ของฉัน แค่ แค่ไหนฉันจะ ไปเกาะมันได้อะ หนึ่ง สอง ไม่ได้ เฮ้ย เอ้ยเอาตัวเองจับกดน้ำเลยได้ไหม ทำไมฉันต้องมาทำงานหนัก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมฉันต้องปีนขึ้นไป ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมต้องมาห้อยตรงเตงนักเลงก็ไม่ใช่ ทำไมต้องห้อยตรงเตง เออคิดอยู่เหมือนกัน ตลอดไป ความจริงเว้ยมึงสามารถแบบว่าตะกายน้ำปุ๊บแล้วก็ไปเกาะตรงนั้นปุ๊บแล้วก็ขึ้นเข้าปราสาทเออมันอาจจะมีบันไดก็ได้อะนะมึงคิดว่าไงหัวโล้นๆของมึงนี่แบบไม่ช่วยเลยเหรอ หรือว่ามีแค่หัว ไม่มีสมอง สบาย ทำตัวให้ สบาย โละทุกอย่างที่อยู่ในหัว เอามันออกไปให้หมด Relax Relax กลับคืนสู่ ธรรมชาติ โอเคปากลับสู่เกมหลังจากที่เราผ่อนคลายทุกอย่างแล้ว มันจะง่ายได้ ทำตัวให้สบายสบายอย่าไปคิดอะไรมันมากแล้วเราก็จะ จับมันได้แบบนี้ แบบนั้น โอเค ถือว่าเรานั้น ใกล้แล้ว ความจริงเราทำมาทั้งหมดนั้นจะไม่สูญเปล่าอย่าง นอนแน่เออมันต้องมี อีก สักครั้งหนึ่ง ที่มันเป็นของเรา เรา นั้น จะ ต้อง เกือบแล้วเกือบแล้วผ่าน มัน ไป นิดเดียวให้ จน ได้ ถ้า แค่นี้ ผ่านไม่ได้แล้ว วันหน้า เรา จะ เป็นยังไง ใครจะเป็นยังไงช่างแม่ง ยังหรอก เหลืออีกหนึ่งทีผมน่ะ ถ้าแค่นี้เรายังผ่านมันไม่ได้ วันหน้าเราจะ ผ่าน ปัญหา ไปได้ ใครจะผ่านก็ผ่านไปแหละ